สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการผู้ว่าราชการจังหวัดพบประชาชนนะคะก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตลอดระยะเวลาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ว่าของเรานะคะก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจทั้งสิ้นนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาทักทายกับท่านผู้ว่ากันก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยทราบข่าวมาว่าต้องออกกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ ทีนี้ว่าโครงการแรกที่เราจะเรียนถามท่านผู้ว่านะคะก็คือโครงการอาหารเช้าเพื่อน้องเนี่ยค่ะซึ่ง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นผู้จัดขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะอยากให้ท่านผู้ว่านะคะเล่าถึงความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญ ของโครงการนี้ด้วยค่ะ
ครับโครงการนี้เนี่ยต่อเนื่องมาจากโครงการบ้านหลังเลิกเรียน
ค่ะ
เรา ดูจากผลการวิจัยของ มูลนิธิเพื่อเด็กเนี่ยนะครับ เขามองว่าเด็กเราเนี่ยมีเวลาว่าง มากเพราะว่าผู้ปกครอง ทำงานเนี่ยไม่ เลิกหลังจากที่เด็กเลิกเรียนแล้ว
อืมไม่ค่อยมีเวลาให้เด็กค่ะ
หลายชั่วโมง เด็กก็ไปที่ไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครดูแลเราก็จัดโครงการบ้านหลังเลิกเรียนให้
ค่ะ
ใช้จวนผู้ว่าการจังหวัด เป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็ก
ค่ะ
อันนี้ก็เอาผลการวิจัยมาทำ ที่เราดูไปอีกว่าหลังจากที่เราหาพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กแล้วเนี่ย เราจะคิดว่าทำไงเด็กเราเก่งกว่านี้
อืม
ฉลาดกว่านี้
ค่ะ
ก็มาดูว่าปรากฏว่าเรื่องอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืมค่ะ
อาหารมื้อเช้าเนี่ย มันจะเป็นอาหารที่เป็นมื้อที่จะไปเลี้ยงสมองเลี้ยงพัฒนาการร่างกายได้ดีกว่าอาหารมื้ออื่น
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเด็กนักเรียนเราเนี่ยเราสำรวจแล้วผลการวิจัยเหมือนกัน
ค่ะ
บอกว่าเด็กเราเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กินอาหารเช้า
อืม
คือรวบยอดไปกินอาหารเที่ยงเลยทีเดียวแล้วก็ไปหนักอาหารเย็น
ค่ะ
ซึ่ง ก็มีผลทำให้สมองเนี่ยนะครับมันไม่ได้รับการพัฒนาหรือการ หล่อเลี้ยง เท่าที่ควร
อืมค่ะ
คือไอ้มื้อที่มันควรจะเลี้ยงสมองมันไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้ทานเข้าไป
เพราะนั้นไปเรียนตั้งแต่ครึ่งวันไปแล้วกว่าจะมีอาหารไปเลี้ยงสมองเนี่ย
อืมค่ะ
สมองมันก็เลย ไม่มีคุณภาพเท่าที่มันควรจะมี
ค่ะ
เราก็เลยมันก็เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยเปิดเร็วแปดโมงแปดโมงครึ่ง เนี่ยเด็กอยู่บ้านไกลๆต้องตื่นเลย
ตื่นแต่เช้าต้องรีบมา
ตีห้าอาบน้ำกว่าจะมา
ค่ะ
ก็ผู้ปกครองก็ไม่มีโอกาสทำกับข้าวให้กิน
อืมค่ะ
เด็กมาถึงโรงเรียนก็จะเข้าห้องเรียนเลยเพราะว่าไม่มีเวลาไปซื้ออาหารกิน
ค่ะ
นะเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีการส่งเสริม รณรงค์ให้สมาคมผู้ปกครองก็ดีสมาคมศิษย์เก่าก็ดีหรือองค์กรการกุศลก็ดีเนี่ย หันมาสนับสนุนนักเรียน นะครับให้มีอาหารเช้ากิน
อืมค่ะ
หรือให้ผู้ปกครองเองเนี่ยต้องพยายาม จัดเวลาให้ดีวางแผนให้ดีทำไงให้ลูกหลานตัวเองเนี่ยก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยให้มีได้กินข้าว
ให้มีอาหารเช้า
ได้กินข้าวก่อนได้อาหารเช้าก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้สมองเนี่ยจะได้มี อาหารสมอง
ค่ะ
ก็จะได้เรียนเก่งขึ้นสมองดีขึ้น นะก็เลย ผมก็เลย พูดคุยกับมูลนิธิ สันติภาพสากล
ค่ะ
คุยกับทางเขาก็ไปติดต่อทางโรตารี่ที่ชลบุรีเขาบอกเขาอยากช่วยโครงการนี้ก็เอาเงินมาให้เราสองแสน
อืม ค่ะ
ผมก็มอบให้กับทางพัฒนาสังคมมอบให้ทาง
อืม
พื้นที่การศึกษา ว่าเอาเงินนี้ลงไปดูที่ไปจัดอาหารเช้าให้น้องสินะครับเป็นตัวอย่างนำร่องให้สมาคมศิษย์เก่าให้ผู้ปกครองมูลนิธิทั้งหลายเนี่ยลงมาช่วยเรา นะไม่ใช่ว่าคืนสู่เหย้ากินเหล้าทั้งคืน นะ
<laughs> ค่ะ
คืนสู่เหย้าก็หาข้าวให้น้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เป็นประโยชน์ขึ้น ก็เราก็ตอนนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษากับทาง พัฒนาสังคมเขาก็เลือกโรงเรียนตัวอย่างนำร่องสิบแห่ง
ค่ะ
นะครับเราก็ ให้เขาจัดอาหารเช้าแล้วก็ให้นักเรียนโรงเรียนนั้นแล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงเนี่ยไปทานอาหาร
มาร่วมรับประทาน
เช้าด้วยกัน
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นมื้อที่ทางจังหวัดโดยบ้านหลังเลิกเรียนเนี่ยสนับสนุน
ค่ะ
มื้อต่อต่อไปก็ให้โรงเรียนพยายามหาผู้ปกครองหาสมาคมศิษย์เก่าหามูลนิธิอื่นเนี่ยมาจัดให้
อืมคือร่วมมือกันหลายๆฝ่ายใช่ไหมคะท่าน ค่ะ
ก็เชื่อว่าจะเป็นโครงการหนึ่งที่จะช่วยให้เด็กเราเนี่ยนะครับมีความพร้อมในการเรียนการสอน รับรู้อะไรเนี่ยพัฒนาสติปัญญาร่างกายได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะก็นับว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากทีเดียวนะคะถ้าเราได้สานต่อทำกันไปเรื่อยๆนะคะก็จะทำให้เด็กของจังหวัดเราเนี่ยมีสติปัญญาในการที่จะเรียนได้ดีมากมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะโครงการต่อไปนะคะก็เป็นโครงการที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะท่านเป็นโครงการที่ท่านได้กล่าวทุกครั้ง ส่วนคือซึ่งบ่อยมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการปลูกข้าวกินเองนะคะซึ่ง กิจกรรมเก็บเกี่ยวข้าวที่ผ่านมาเนี่ยมีกิจกรรมปิดลานด้วยไม่ทราบว่า มีความเป็นมาแล้วก็มีความสำคัญยังไงคะถึงได้มีโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับเราทำโครงการปลูกข้าวกินเองเนี่ย มาเป็นปีที่สองแล้ว
ค่ะ
เนื่องจากว่าข้าวเนี่ยเป็นผลผลิตหรือเป็นพืชสำคัญที่หล่อเลี้ยงประเทศไทยเราเราได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวเป็นระดับหนึ่งของโลกเนี่ยมาห้าหกสิบปีแล้วแต่ตอนนี้เรากำลังจะเสียแชมป์ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะหนึ่งเราเนี่ย คนไทยเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนอาชีพ ไม่ทำนาทำไร่แล้วไปทำอย่างอื่นมากขึ้น
ส่วนใหญ่ทำโรงโรงงาน
ครับพื้นที่นาก็เปลี่ยนไปเป็นพื้นที่อย่างอื่นไปเราใช้ประโยชน์ที่ดินเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรมซึ่งมีอะไร ศักยภาพในเรื่องของการปลูกข้าวเนี่ยสูงที่สุดในในโลกต้องพูดอย่างนั้น
ค่ะ
เราก็คิดว่าข้าวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นอาหารหลักทำยังไงไม่ให้คนไทยเนี่ยลืมเรื่องการปลูกข้าว
อืม
เราก็ส่งเสริมการปลูกข้าวกินเองทั้งทั้งที่หลายครอบครัวเนี่ยมีที่แค่งานหนึ่งห้าสิบตารางวานะ ไร่หนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกข้าวไว้กินเองได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องรอซื้อข้าว จากชาวนาเลย
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะปลูกข้าวกินเองได้เพราะว่าเราก็เอามา เรียนรู้ว่าการทำนาเนี่ยทำยังไงไถทำยังไงหว่านทำยังไงเก็บเกี่ยวทำไงดูแลรักษาทำยังไงรวมถึงสีทำยังไง หนึ่งคุณจะได้ข้าวที่ปลูกด้วยมือคุณเองเป็นข้าวที่ปลอดสารพิษเป็นข้าวที่มีต้นทุนต่ำกว่าที่คุณจะไปซื้อเขา
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงการ ส่งเสริม อาชีพการทำนา นะครับให้คนรู้จักคุณค่า ของข้าวด้วย
ค่ะ
คนที่มาเนี่ยบางทีเขาไม่รู้เลยว่ากว่าจะไปเป็นข้าวสาร กว่าจะเป็นข้าวสวยข้าวสุกเนี่ยที่เรากินกันเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการขั้นตอนวันเวลาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวัน
ที่เรากินกันอยู่เนี่ย
จะผ่านขั้นตอนตั้งแต่การไถแปตีแปลงการหว่านการโยนกล้าการใส่ปุ๋ย
อืม
นะการดูแลรักษา
ค่ะ
นะ การเกี่ยวการนวด การสีไปจนถึงการหุงทุกวันนี้คนบางคนเนี่ยรู้ไม่รู้เลยว่าเขาหุงข้าวยังไง นะ
ซื้อสำเร็จ
สาวๆอย่างนี้ไม่รู้หุงข้าวเป็นหรือเปล่า
เป็นค่ะท่าน
นึกว่าเป็นกินข้าวเป็นอย่างเดียว
<laughs> เป็น เป็นค่ะเป็น
อืมอืม
<laughs> แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือว่ามีกิจกรรมเก็บเกี่ยวข้าวด้วยใช่ไหมคะท่าน
อืม
อยากจะทราบว่าที่เราไปเก็บเกี่ยวกันเนี่ยเราเราได้กี่มากน้อยเท่าไหร่คะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
คนที่มาร่วมโครงการเราเนี่ยเราเก็บเขา
ค่ะ
หกพัน บาท
ค่ะ
หกพัน บาทเนี่ยเป็นค่าทำนา ต่อหนึ่งไร่
ค่ะ
นะฮะ สามพัน เนี่ยเป็นค่าทำนา
ค่ะ
อีก สามพัน เป็นค่าเที่ยว
อืม
นะ คือคนที่มาทำนากับเราเนี่ยครึ่งวันแรก ตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ย
ค่ะ
เราสอนวิธีทำนา
ค่ะ
ให้เขาไปทำจริงเลยครั้งแรกไปโยนกล้าครั้งที่สองเนี่ยไปไหว้แม่พระโพธิ์ศพก็ไปทำหุ่นไล่กาเอาไว้คอยไล่นกไล่หนูที่จะมากินข้าวของตัวเองครั้งที่สามเนี่ยเรามาเกี่ยว
อืมค่ะ ค่ะ
นะ ครั้งที่สี่เนี่ยเราจะปิดลาน แล้วก็จะส่งมอบข้าวสาร
อืม
หรือข้าวเปลือกที่เขาเลือกเอาเนี่ย
อ๋อค่ะ
คนคนที่มาทำนากับเราเลือกได้ว่าจะเอาข้าวเปลือกหรือข้าวสาร
อืมค่ะ
ถ้าเป็นข้าวเปลือกก็เราก็มอบให้เป็นข้าวเปลือกเลยถ้าอยากจะได้ข้าวสารเราก็สีให้แล้วก็ให้เห็นกระบวนการจนสุดท้ายคือสี
อ๋อ จนออกมาเป็นข้าว
ครับช่วงครึ่งหลังเนี่ย
ค่ะ
เราก็ให้เขาไปเที่ยว
อืมค่ะ
ยังมีรูทว่าครั้งแรกไปเที่ยวทางวัฒนธรรม อันที่สองไปเที่ยวทางเกษตรอันที่สามไปเที่ยวทางโบราณสถานอะไรเงี้ยครั้งที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการฉลองปิดลาน
ค่ะ ค่ะ
ทุกไร่หนึ่งเนี่ยใครที่ลงทุนทำ นาข้าวหนึ่งไร่
ค่ะ
ก็จะได้ข้าวสารเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลกรัม
กลับไปทานที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
หรือประมาณหกถังกว่า
โอ้ก็เยอะนะ
อันนี้ได้ใส่รถกลับบ้านเลย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือจากที่ท่านลงทุน หกพันเนี่ยนะครับท่านได้เที่ยวแล้วก็ยังได้ข้าวสารกลับบ้านหนึ่งร้อยกิโล
ค่ะ โอ้ก็น่าภูมิใจ
นะหนึ่งร้อยกิโลก็เป็นนะ ก็ก็
ทำด้วยตัวเองอะนะคะ
ก็เป็นข้าวที่ทำจากมือของท่านเอง
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเป็นผลตอบแทนหนึ่งท่านได้เรียนรู้กระบวนการทำนาท่านได้เที่ยวอยุธยาสี่ครั้งท่านได้ข้าวสาร
อืม ค่ะ
กลับไปกินข้าวหนึ่งร้อยกิโล
โอ้นับว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เป็นการปลูกฝังนะคะในเรื่องของการปลูกข้าวเพราะว่าเป็นข้าวเป็น พืชเศรษฐกิจของประเทศเราเลยทีเดียวนะคะวันที่ สิบหก กันยายนนะคะก็จะเป็นการปิดลานนะคะก็เราก็ต้อง เรียนเชิญท่านผู้ว่าไปเป็นประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ากิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างและจะนำภาพออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะค่ะต่อไปนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งชาวจังหวัดอยุธยาเนี่ยก็ได้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านเพราะว่าเราอย่างที่เราทราบกันก็คือว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเป็น เมืองมรดกโลกนะคะ
ครับ
โครงการนี้ก็จึงมีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะโครงการโรงเรียนสัมพันธ์ร่วมกันอนุรักษ์ประวัติศาสตร์อยุธยาค่ะอยากทราบประวัติความเป็นมาของโครงการนี้ค่ะที่จัดขึ้นนะคะท่าน
เรามีศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ซึ่งประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
เนี่ยมา สร้างไว้ให้เรา
ค่ะ
นะเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
ค่ะ
ผ่านมาถึงนี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับ
อืม
ในนั้นก็แสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอยุธยา นะ ความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นความสัมพันธ์กับนานาชาติวิถีชีวิตของอยุธยา ซึ่งอันนี้คนอยุธยาบางคนไม่เคยได้ดูเลย นะครับ
อืมค่ะ
แล้วพอดีที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเราได้ไปสร้างโรงหนังใหม่ ปรับปรุงเป็นโรงหนังให้ห้องประชุมเนี่ยทำเป็นห้อง
อืม ค่ะ
เป็นโรงหนังซึ่งแปลกกว่าที่อื่นคือเป็นโรงหนังที่มีจอหนังเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาคือจอเนี่ยเป็นวงกลมเลย
อืม ดูได้รอบทิศทาง
เข้าไปใน ดูได้รอบทิศทางเข้าไปในห้องฉายหนังเนี่ยจะนั่งตรงไหนก็ดูหนังได้เหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เราก็เลยอยากให้เด็กและเยาวชนหรือคนอยุธยาเนี่ยได้รู้จัก ประวัติศาสตร์ของอยุธยา
ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะ
ก็มีการโครงการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเนี่ยให้โรงเรียนพานักเรียนเนี่ยมาเที่ยวชม ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์
ค่ะ
ว่า ความเป็นมาของอยุธยาเนี่ยเป็นยังไงแล้วได้ดูหนัง สามร้อยหกสิบองศานี่นะครับทีนี้เด็กมาดูเนี่ยก็จะมีค่าเข้าชม
อืม
เราก็เอาค่า
แล้วเก็บยังไงบ้างคะท่าน
เข้าชมเนี่ย
ค่ะ
นะเอามาจัดเป็นทุนการศึกษาให้เด็ก
อืมค่ะ
อันนี้ก็จับฉลากให้เด็กไป รายละ สองพัน บาทเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ
จับฉลากไปจากโครงการที่โรงเรียนพาเด็กมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็เก็บค่าเข้าชมเนี่ยนะครับเอามาส่วนที่เหลือจากการบริหารจัดการเนี่ยเราก็มาตั้งเป็นทุนการศึกษา
อื
อันนี้ก็ได้แจกทุนการศึกษาไปเมื่อคราวที่แล้ว
ม ค่ะ
นะครับมีการประชุม สภากาแฟตอนเช้าให้ส่วนราชการอื่นเนี่ยได้ไปดูหนังได้ไปดูประวัติศาสตร์เรื่องราวความเป็นมาของอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ เราก็จะจัดโครงการนี้ให้พี่น้องประชาชนจังหวัดอื่น
ค่ะ
หรือในจังหวัดอยุธยาเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นรอบเด็ก
ค่ะ
นะตอนนี้ก็จะเป็นรอบผู้ใหญ่
มีรอบเด็กด้วย ค่ะ
เราก็มีโครงการลูกพาแม่เที่ยว ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับโดยใช้ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นแหล่งให้บริการ นะตอนนี้เราก็ประชาสัมพันธ์ไป ทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ
ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมไปจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยนะครับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันที่สิบสองคือวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
ก็จะมีโครงการลูกพาแม่เที่ยว
อ๋อค่ะ
นะ ไปเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปดูไอ้ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ไทยญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับดูความเป็นมาของประเทศไทยดูหนัง สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยนะจอสามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ ค่ะ
พาขึ้นรถ ราง
ค่ะ
ล้อยางไปเที่ยวตั้งแต่ไปไปศาลากลางหลังเก่าไปศาลหลักเมืองไปบ้านขุนแผนไป
ค่ะ
อนุสาวรีย์พระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทอง
ค่ะ ค่ะ
ไปวัดราชบูรณะวัดมหาธาตุ
คือรอบเมืองเลยใช่ไหมคะท่าน
นะครับ รอบเมืองเลยแล้วก็ไปส่งที่
ค่ะ
ป้อมเพชร
อืมค่ะ
เราทางเรือก็จะมีทางเรือใครอยากลงเรือก็ไปลงเรือที่เราจะพาไปลงเรือที่ท่าน้ำของอบจ.ที่หลังจวน
ค่ะ
ก็จะพาไปดูวัดชัยวัฒนารามไปดู พระราชานุสาวรีย์ พระสุริโยไทยไปดูวัดธรรมารามวัดท่ากาล้อง
อืมค่ะ
ไปวัดพนัญเชิงแล้วก็กลับมาที่ มาส่งที่ป้อมเพชรเหมือนกัน ที่ป้อมเพชรเนี่ยคนที่มาทั้งทางบกทางน้ำก็จะมาพบกันที่นี่
อืม ค่ะ
ที่นี่เราก็จะมีจัดเป็นตลาดโบราณ นะครับ
ที่ป้อมเพชรใช่ไหมคะท่านค่ะ
ที่ป้อมเพชรนะเขาก็จะ ไปมีเราก็แจกพดด้วงให้แล้วเขาก็จะไปแลกอาหารจะมีอาหารไทย อาหารจีนอาหารมุสลิมให้เลือกเอานะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงให้ให้ดูให้ชมกินข้าวไปก็ชมแสงสีเสียงไป เสร็จจากนั้นเนี่ยก็จะพาไปเดินที่ตลาดคนเดินของพระนครศรีอยุธยา
อืมค่ะ
ที่ตลาดคลองในไก่
คลองในไก่ค่ะ
ไปช้อปปิ้งของที่เป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียนนักศึกษาของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มโอท็อปกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของอยุธยา
อืมค่ะ
ก่อนที่จะส่งกลับบ้าน อันนี้ค่าบริการเนี่ย
ค่ะ
ก็มีสองสองราคา
ค่ะ
ถ้าเป็นค่าบริการในส่วนของทางบก
ค่ะ
ก็
คิดเท่าไหร่คะท่าน
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ถ้าเป็นทางน้ำ
ค่ะ
ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ว่าท่านจ่ายแค่ ถ้าทางบกจ่ายแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อเราอันนี้เราลดราคาให้ใช่ไหมคะท่าน
จะ ทางน้ำจ่ายแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าอีกสามร้อยบาทเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จังหวัดออกให้
โอ
ไม่ใช่ลดราคา
้ ไม่ใช่ไม่ใช่ลดราคาจังหวัดออกให้
จังหวัด ออกให้แทน
อ๋อค่ะ
นั้นท่านจะต้องจ่ายในราคาบริการจริงๆเนี่ย
ค่ะ
นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจ่ายแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าต่อคนนะ
ค่ะต่อคนค่ะ
อีกสามร้อยจังหวัดจ่ายให้ เป็นรายการส่งเสริมให้ลูก
อืม ค่ะ
พาแม่เที่ยว
อ๋อค่ะ
ในเดือนวันแม่ ของแห่งชาติให้ทุกคนได้รู้อยากให้คิดถึงแม่ได้แสดงความรักต่อแม่ตอบแทนแม่พาแม่ไปเที่ยวไปกินเนี่ยในรายการเนี่ยพาไปดูหนังนะพาไปดูหอนิทรรศการ
ค่ะ อืม ค่ะ
พาไปเที่ยวชมโบราณสถานต่างๆ พาไปกินอาหารไปดูแสงเสียงพาไปช้อปปิ้ง เนี่ยทั้ง
อืมครบวงจรเลยนะคะ
ครบวงจรเลยท่านจ่ายแค่สอง สองร้อยหรือร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทางบกแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่าทางน้ำนะคะ
ก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คนอยุธยาก็สามารถที่จะไปได้
ค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ถ้าจะมาจากกรุงเทพเนี่ยเราให้แนะนำให้ขึ้นรถตู้
ค่ะ ค่ะ
ช่วงบ่ายสามโมง
สะดวกกว่า ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนอยุธยาเองก็ไปที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ ที่ข้างมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยห้าโมงเย็นเลย
ห้าโมงเย็นอ๋อค่ะ
ไปถึงก็ไปดูหนังไปขึ้นรถรางไปลงเรือทุ่มหนึ่งก็จะไปเจอกันที่ ป้อมเพชรกินข้าวด้วยกันสองทุ่มก็พาไปเดินเล่นที่ตลาดคลองในไก่
อืม เอาตลาดคลองในไก่ค่ะ
ตลาดคลองในไก่เขาก็จะเปิดจนถึงสี่ทุ่ม
อืมค่ะ
นะครับ คนที่มาจากกรุงเทพนั่งรถตู้มาจากกรุงเทพเราก็จะมีรถตู้ส่งท่านกลับตอนสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ
แล้วแต่ว่าใครจะช้อปปิ้งช้าช้อปปิ้งเร็วสามทุ่มใครอยากกลับก็กลับได้
อ
เที่ยวสุดท้ายืก็สี่ทุ่มกลับ
ม อ๋ออันนี้เราเราติดต่อกับทางรถตู้ไว้แล้วใช่ไหมคะท่านว่าอ่าเวลานี้เวลานี้
รถตู้ก็จะให้บริการ
อืมค่ะ
ก็จะมีรถตู้มีร้านอาหารมีตลาด คนเดินเนี่ยที่เขาจะร่วมโครงการกับทางศูนย์ประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใครอยากจะซื้อโปรแกรมทัวร์นี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับทางบก
ค่ะ ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับทางน้ำ
ค่ะ
ก็ไปซื้อโปรแกรมทัวร์แพ็กเกจทัวร์ได้ที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์หรือที่สำนักงานท่องเที่ยว ที่ข้างศาลากลางหลังเก่าหรือว่าจะมาซื้อที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดที่ศาลากลางจังหวัดก็ได้
อืม
นะซื้อได้สามแห่ง
ค่ะ
หรือคุณจะไปซื้อทัวร์คุณไปขึ้นรถตู้
อยุธยากรุงเทพ
อยุธยากรุงเทพที่กรุงเทพก็ซื้อที่
อ๋อ
ซื้อที่ท่ารถได้เลย
เรามีบริการในจุดนั้นด้วยโหนับว่าสะดวกมากเลยทีเดียวนะคะท่าน
ซื้อนั่นด้วยเลย ครับ ก็ วันแม่ปีนี้นะครับหรือในเดือนแห่งวันแม่แห่งชาติปีนี้ลูกๆที่อยากจะแสดงความรักแม่อยากจะตอบแทนพระคุณของแม่ ก็แนะนำให้มาซื้อแพ็กเกจทัวร์ของอยุธยา พาแม่ไปดูหนังไปดูความเป็นมาของอยุธยาพาแม่นั่งรถรางนั่งเรือเล่นนะครับขึ้นมากินข้าว
ค่ะ ค่ะ
ชมการแสดงแสงเสียงไปเดินช้อปปิ้งที่
ตลาดคลองนายไก่
ตลาดคลองในไก่
ค่ะ
ก็ ถือว่า แสดงความรักต่อแม่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
คุ้มมากๆคุ้มมากๆเลยค่ะท่านเป็นโครงการที่มีประโยชน์แล้วก็มันเป็นโครงการที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกที่ดีมากเลยนะคะ
คนอยุธยาเองบางทีเนี่ยใกล้เกลือกินด่าง
ไม่ได้เที่ยวหมด
อยู่มา
ใช่ใช่
หลายสิบปีแล้วไม่เคยดูสักที
ใช่ค่ะ
ว่าไอ้โครงการไอ้ไอ้ศูนย์ประวัติศาสตร์อยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
ไอ้โบราณสถานเราที่อยู่ตรงไหนบ้างเขาติดไฟประดับไฟ นะเป็นยังไงป้อมเพชรนี่บางคนก็ไม่เคยไปนั่งเลยผมรับประกันว่าป้อมเพชรเนี่ยไปนั่งแล้วเนี่ยเย็นสบายนะครับอากาศสดชื่น
ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วในอนาคตเราก็จะมีโครงการเสริมที่ป้อมเพชรเนี่ยนะครับอีกหลายโครงการ
ค่ะ ค่ะก็ คือรายการที่ท่านผู้ว่าพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือมันค่อนข้างเยอะนะคะรายละเอียดแต่ว่าถ้าสนใจนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะทางบ้านติดต่อประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้นะคะจะมีรายละเอียด ให้กับท่านที่สนใจนะคะรวมถึงการซื้อบัตร
เบอร์อะไรโทรศัพท์
ศูนย์ สาม ห้านะคะ สาม สาม หก ห้า ห้า ศูนย์นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะเพราะว่าเวลาของเราค่อนข้างมีจำกัดนะคะจริงๆแล้วโครงการที่ท่านผู้ว่ากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์แล้วก็ต้องใช้เวลามากจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะติดต่อทางประชาสัมพันธ์จังหวัดได้เลยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับ ความรู้นะคะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆที่ท่านผู้ว่าเนี่ยแนะนำให้กับพวกเราชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะที่ได้สละเวลานะคะมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ